ส้มเช้งสามช่าเคลื่อนไหวเคลียร์ใจทะเลาะกับเท่ง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสายตลกคนสวยค่ะสำหรับส้มเช้งสามช่าที่ล่าสุดได้ควงลูกสาวหยกและคิมมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์โดยเล่าถึงการเลี้ยงลูกแบบคุณแม่สมัยใหม่และการมีลูกสาวเป็น LGBT ทั้งคู่เลยล่ะค่ะซึ่งคุณแม่ก็ยอมรับได้และเป็นความสุขของลูกก็คือความสุขของเราพร้อมกับอัปเดตเรื่องหัวใจของคุณแม่และเรื่องที่ทำหน้ามาจนสวยขึ้นผิดหูผิดตามีหนุ่มๆมารุมจีบรวมถึงได้เคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกับเท่งเถิดเทิงค่ะโดยเธอบอกว่า มันไม่มีอะไรในกอไผ่เลยเป็นพี่น้องกันไม่เคยทะเลาะกันมีข่าวช่วงนั้นก็งอนๆกันเราถ่าย YouTube ก็ด้วยความสนุกสนานเราไม่คิดว่าคนจะจับมาเป็นประเด็นมันมีแหละแต่ก็เป็นเรื่องของเด็กๆไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่งอนกันทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกัน ตอนนี้ข่าวบานปลายไหมพี่เท่งเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่มีมือถือตอนแรกเราก็มองขำๆแต่หลังๆทำไมคนเอาคำพูดของเรามาเป็นประเด็นคำพูดฝั่งโน้นตอกมาเป็นประเด็นเราก็เข้าใจเพราะเราอยู่ในสื่อเราก็ซึมซับไปว่าอยู่ในสื่อเดี๋ยวมันก็จางๆไปเองเพราะผู้ใหญ่ไม่มีอะไรเด็กก็คุยกันแล้วเราไม่เคลียร์ก็ให้เขาจัดการกันเองเด็กๆงอนกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่น้องลิ้นกับฟันส่วนตัวพี่กับพี่เท่งไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลย ก็เรียกได้ว่าส้มเช้งสามช่าเธอได้เคลียร์แล้วนะคะว่าไม่เคยทะเลาะอะไรกับเท่งเถิดเทิงเลยชาวเน็ตโปรดอย่าโยงค่ะ